ตอนนั้นตื่นมาแล้วก็ช่วงเช้าค่ะ ก็จะรู้สึกปวดหัวข้างเดียวค่ะซีกซ้าย
อือฮึ
ไปแปรงฟันนะคะบ้วนน้ำก็คือน้ำไหลออกมาจากปากเลยอะค่ะ
อา
แล้วก็ตาตรงนี้ก็กระตุกตลอดเวลาไม่สามารถควบคุมได้อะ
อืม
หน้าก็เริ่มชาตาตรงนี้ก็หลับไม่สนิทอะค่ะ ข้างซ้าย คือกลัวมากเลยค่ะ เราต้องหายเร็วที่สุดค่ะ เพราะว่าเรามีลูกต้องดูแลค่ะ
อืม
ก็เลยมองหาตัวช่วยที่ว่าจะช่วยให้เราแบบหายแล้วก็ดีขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ มาดูตัวนี้ค่ะยูคอร์เนี่ยค่ะ คือดีมากจากปกตินะคะ
อืม
คือไม่สามารถเคี้ยวข้าวได้เลย ดูดหลอดก็ไม่ได้ ทานน้ำก็หก ตาก็กระตุกอยู่ตลอดแล้วก็จะอ่อนเพลียอ่อนแรงอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
แค่เม็ดเดียวก่อนนอนเท่านั้นค่ะ
ค่ะ
ตื่นมาแล้วเฟสมากเลยค่ะ คือแบบอาการดีขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ
เออ โอ๊ยดีจังเลย
ไปหาไปพบหมอนี่คือหมอตกใจว่าทำไมเราฟื้นตัวเร็วขนาดนี้อะค่ะ
สวัสดีค่ะ ชิวจากบริษัท Balance Brand ค่ะ วันนี้นะคะ ชิวอยู่ที่อำเภอสนมค่ะ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ และวันนี้นะคะก็เป็นเคสของลูกค้านะคะ ที่เป็นอาการของโรคเบลพาซี่นะคะ หรือที่รู้จักกันดีในเรื่องของกล้ามเนื้อที่หน้าอ่อนแรงนะคะ ซึ่งชิวจะสัมภาษณ์มาหลายเคสมากเลย เคสนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะคะ ที่ทานตัว Balance U Core นะคะ แล้วอาการดีขึ้น จะเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันเลยค่ะว่าเมื่อทานตัวยูคออาการดีขึ้นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวหน่อยว่าชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่คะ
ค่ะ ชื่อพี่สุวรรณาชัยชนะนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้อาชีพก็คือค้าขายนะคะ
ค่ะนะคะชื่อเล่นชื่อชื่ออะไรคะเล่นชื่อ
อ่าชื่อพี่นุ่นนะคะ
พี่นุ่นนะคะพี่นุ่นค่ะอาการเบลพาซี่ของเราเนี่ยมันมันเกิดขึ้นมานานหรือยังคะ
ค่ะ เอ่อ เพิ่งเริ่มเป็นเมื่อกลางเดือนตุลาค่ะ
ปีนี้ ก็คือไม่นานมาก
ใช่ค่ะ ไม่นานมากค่ะเพิ่งเริ่มเป็น
นะคะ ค่ะวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นคะพี่นุ่น
มีอาการปวดศีรษะนะคะ แล้วก็ตากระตุก ปากกระตุกค่ะแล้ว
มันมีอาการก่อนหน้านั้นไหมคะพี่นุ่น
ก่อนหน้านั้นจะรู้สึกชาค่ะ
อ่าฮะ
ชาแขนชาขาชาซีกซ้ายทั้งหมดอะค่ะ
ค่ะ แต่ว่าตอนนั้นก็ยังไม่ได้ไปหาหมอ
ค่ะ ก็ซื้อยามาทานค่ะ
ค่ะแล้วพี่นุ่นปล่อยให้อาการตัวเองเป็นประมาณเท่าไหร่คะเรารู้สึกเริ่มเริ่มแปลกๆละ
เอ่อ ตอนนั้นตื่นมาแล้วก็ช่วงเช้าค่ะ ก็จะรู้สึกปวดหัวข้างเดียวค่ะซีกซ้าย
อือฮึ
ไปแปรงฟันนะคะ
ค่ะ
แล้วบ้วน บ้วนน้ำก็คือน้ำไหลออกมาจากปากเลยอะค่ะ
อา
แล้วก็ตาตรงนี้ก็กระตุกกระตุกตลอดเวลาไม่สามารถควบคุมได้อะค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็หน้าก็เริ่มชาตาตรงนี้ก็หลับไม่สนิทอะค่ะ ข้างซ้าย
มันเกิดขึ้นภายในวันเดียวเลยหรือเปล่าคะพี่นุ่น
เอ่อ เป็นประมาณ สองสามวันนะคะ
สองสามวันนะคะตอนนั้นพี่นุ่นรู้สึกยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ก็ตกใจค่ะ เพราะว่าเราก็ทำงานแข็งแรงทำงานทุกวันนะคะ
อือฮึ อือฮึช่วงช่วงนั้นพี่นุ่นมีการพักผ่อนน้อยน้อยด้วยไหมคะ
คือเรา ใช่ค่ะใช่ค่ะ คือเราทำงานนะคะ
ค่ะ
เราเป็นแม่บ้านเนาะ
อืม
เราทั้งเลี้ยงลูกทั้งทำงานหาเงินนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ก็เป็นแม่ค้าเราก็ต้องนอนดึกตื่นเช้าอย่างเงี้ยค่ะ
อืมนะคะทีนี้พอประมาณสองสามวันพี่นุ่นก็เลยมีการไปพบคุณหมอ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะคุณหมอ
ก็มีอาการก็คือทานยาพวกยาพารายาแก้อักเสบอะไรเงี้ยมันไม่หายก็คือเราก็เลยไปปรึกษาหมอดูว่าเราเป็นอะไรกันแน่ค่ะ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ แล้วคุณหมอวินิจฉัยออกมาบอกพี่นุ่นว่า
อ่า
เป็นเบลพาซี่
ใช่ค่ะ
ค่ะ ตอนนั้นก็คือมีการสแกนเข้าไปในเครื่อง ซี ที สแกนเลย
ใช่ค่ะ
คุณหมอบอกวิธีการรักษาพี่นุ่นยังไงบ้าง
เอ่อ ก็คือให้ทานยาต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ควบคู่ไปกับการกายภาพอะค่ะ
อือฮึ กล้ามเนื้อใบหน้าเราเนี่ยจะหายประมาณกี่เดือน
เอ่อ ประมาณ หก เดือนขึ้นไปอะค่ะ
อือฮึ
ต้องทานยาแล้วก็กายภาพต่อเนื่องถึงจะหาย
ค่ะ
คือกลัวมากเลยค่ะ คือ worry มากๆเลย
ค่ะ
คือแบบเราไม่เคยเป็นอะค่ะ เราแข็งแรง
ค่ะ
เราทำงานตลอดเงี้ย
อืม
เออ อยู่ดีๆมาเป็นอย่างเงี้ย เราตกใจค่ะ
ค่ะ
ก็เลยมองหาตัวช่วยที่ว่าจะช่วยให้เราแบบหายแล้วก็ดีขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ
ทำไมพี่นุ่นถึงมองหาตัวช่วยเพราะว่าตอนนั้นก็ไปหาหมอแล้ว
ค่ะ หาแล้วแต่ว่าคือเราต้องหายเร็วที่สุดค่ะ เพราะว่าเรามีลูกต้องดูแลอะค่ะต้องรับผิดชอบ
อือฮึอืม กลับมาประมาณกี่วันที่พี่นุ่น search หาข้อมูลจนมาเจอยูคอ
อาทิตย์เดียวค่ะ
แสดงว่าเราแบบรีบมากเพราะว่าเราอยากหายเนาะพี่นุ่น
ค่ะอยากหายค่ะ
เอ่อในการ search หาเนี่ยเจอหลายแบรนด์ไหมคะหรือว่าเจอมาเจอยูคอเลย
ค่ะ ก็เปรียบเทียบหลายแบรนด์เหมือนกันค่ะ
ค่ะ แล้วทำไมพี่นุ่นถึงมาปักหมุดที่ยูคอ
แต่พอ ยูคอก็คือว่าเขาดีหนึ่งก็คือ เอ่อ มีผู้ช่วยแนะนำอะค่ะคือเราโทรไปขอคำแนะนำจากเอ่อ
ค่ะ อืมค่ะ
ผู้รู้อะค่ะ
ค่ะ
เขาบอกว่าเขามีเคสนี้นะ เราโทรไปปรึกษาเขา
อืม
คือให้คำปรึกษาดีมากเลยอะค่ะ
เมื่อก่อนพี่นุ่นมีการเปิดใจให้อาหารเสริมอยู่แล้วหรือเปล่าคะ
เอ่อ เคยทานหลายแบรนด์เหมือนกันค่ะ พวกวิตามินซี
อ๋อ
พวกยาบำรุงร่างกายอย่างเงี้ยค่ะ พวกแคลเซียม
อ๋อเพราะเพราะฉะนั้นก็เคยเปิดใจอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ยูคอพี่นุ่นสั่งครั้งแรกมาลองกี่กระปุกก่อนคะ
เอ่อ ลองทานหนึ่งกระปุกก่อนนะคะ เพราะว่าเรายังใหม่อะค่ะ เรายังไม่เคยทานยาเนี้ย
ค่ะ อา
เราต้องลองทานดูก่อนว่ามันแพ้หรือว่าถูกกับโรคเราไหม
อือฮึพี่นุ่นทานวันละกี่เม็ด
อ่า วันละเม็ดก่อนนอนเลยค่ะ
วันละเม็ดก่อนนอนนะคะประมาณกี่วันที่พี่นุ่นรู้สึกว่าร่างกายฉันมัน
ใช่ค่ะ
fresh ขึ้นที่ที่ใบหน้าฉันมัน
ตั้งแต่อาทิตย์แรกเลยค่ะ
ก็คือภายในเจ็ดวันแรก
ใช่ค่ะ
ดีขึ้นของพี่นุ่นพี่นุ่นขยายความตรงนี้หน่อยว่ามันรู้สึกยังไงบ้าง
คือพี่ทานยาหมอนะคะปกติหมอจะให้ทานประมาณวันละ
ค่ะ
สิบถึงยี่สิบ เม็ดนะคะ ถ้าเป็นโรคนี้ก็คือว่ายาหมอจะทานเยอะมาก
อืม
ส่วนตัวแล้วก็คือไม่ค่อยชอบทานยาอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
ชอบทานวันละเม็ดสองเม็ดอะไรอย่างเงี้ย อ่าทานได้
อืมค่ะ
แต่ว่าถ้าเยอะขนาดนั้นก็คือเราเหมือนแบบร่างกายเราเหมือน
รับเยอะเกินไปค่ะ
หนักเกินไปใช่ค่ะ ก็คือทานเข้าไปแล้วเขาจะหลับสนิทแล้วแบบทำอะไรไม่ได้เลย ดูลูกก็ไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เลยคือต้องพักผ่อนอย่างเดียว
อ๋อค่ะนั่นคือเอฟเฟกต์ของยาหมอ
ใช่ค่ะ เราก็คิดว่าน่าจะมีตัวช่วยที่ดีกว่านี้ไหม
อือฮึ
ก็เลยมาดูตัวนี้ค่ะ ยูคอเนี่ยค่ะ ก็คือสนใจมากเลย คือดีมาก
อืม
จากปกตินะคะ พี่ก็คือไม่สามารถเคี้ยวข้าวได้เลย ดูดหลอดก็ไม่ได้
ค่ะ
ทานน้ำก็หก ตาก็กระตุกอยู่ตลอดแล้วก็จะอ่อนเพลียอ่อนแรงอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ อะฮะ
พอทานยานี้ปุ๊บ แค่เม็ดเดียวก่อนนอนเท่านั้นค่ะ
ค่ะ
คือแบบตื่นมาแล้วเฟสมากเลยค่ะ คือแบบอาการดีขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ
เออ โอ๊ยดีจังเลย
ไปหาไปพบหมอนี่คือหมอตกใจว่าทำไมเราฟื้นตัวเร็วขนาดนี้อะค่ะ
แล้วพี่นุ่นได้บอกไหมคะว่าทานยูคอ
คือไม่ได้บอกหมอค่ะ แต่คือแบบว่าเราก็บอกว่าเราพยายามดูแลร่างกายอะไรเงี้ย
อือฮึ
ทานอาหารที่มีประโยชน์อะไรเงี้ยค่ะ
อือฮึ อืมนะคะถือว่าพี่นุ่นเนี่ยคือฟื้นตัวเร็วมากนะเพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะใช้เวลาในการฟื้นฟูร่างกายแล้วก็กล้ามเนื้อบนใบหน้าเนี่ยประมาณหกเดือนถึงหนึ่งปีเลย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะแต่ว่าพี่นุ่นทานไปเพียงแค่เจ็ดวันตอนนี้เหมือนปกติมากเลยนะคะ
ใช่ไหมคะ ก็คือว่าเขาจะทักว่าพี่ปกติแล้วนะคะ ตอนนี้ คือว่าคนมาเห็นแต่ก่อนเราคือแบบปากก็เบี้ยวเนาะ
ค่ะ อะฮะ
ตาก็ตก
ค่ะ
ตาก็กระตุกอยู่ตลอดเวลา อ่า ซีกซ้ายด้านนี้ก็คือว่าไม่
อืม
ไม่รู้สึกอะไรเลย ชาไปทั้งหน้า
ค่ะ แล้วแล้วตอนนี้รู้สึกแล้วไหมคะพี่นุ่น
รู้สึกมากเลยค่ะ
รู้สึกนึกอ่า
คือทานไปได้เกือบเดือนเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ รู้สึกว่าแบบ
โอเค
ตอบรับกับเรามาก ตอบโจทย์เรามากเลยค่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าอยากให้พี่นุ่นพี่นุ่นฝากเผื่อใครนะคะที่มีอาการของโรคเบลพาซี่นะคะหรือว่ากล้ามเนื้อที่หน้าอ่อนแรงคนที่คุณรักคนรอบข้างคุณนะคะมีอาการแบบนี้นะคะเผื่อคลิปนี้จะเป็นทางออกอยากให้พี่นุ่นช่วยฝากให้เขามาทานตัว
ภูมิใจมาก
Balance U Core หน่อยค่ะ
ค่ะ สำหรับคนไหนที่เป็นโรคเดียวกับนุ่นนะคะ คือเบลพาซี่นะคะ นุ่นก็อยากฝากตัวเลือกอีกตัวหนึ่งที่ดีนะคะ ตอบโจทย์มากเลยนะคะ ยูคอ Balance ของเรานะคะ ทานแล้วได้เห็นผลจริงนะคะ ไม่ได้จกตานะคะ ไม่ได้หลอกลวง คือเป็นจริงแล้วทานจริงนะคะ ยาตัวนี้ช่วยได้จริงๆค่ะ รับรองเลยค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
นะคะถ้าใครมาถามว่าพี่นุ่นเป็นหน้าม้าหรือเปล่าพี่นุ่นตอบว่าอะไรดี
มาพิสูจน์ได้เลยค่ะ คือว่าทานเองเป็นโรคนี้เองด้วยตัวเองแล้วทานได้จริงค่ะ หายจริงๆค่ะ
อืม นะคะเพราะว่าเมื่อกี้พี่นุ่นบอกว่ามีมีใบยืนยันด้วยว่าพี่นุ่นเป็นนี่
ใช่ค่ะ อันนี้คือใบที่โรงพยาบาลต้องกายภาพนะคะ ที่ละสองครั้งนะคะ
ค่ะ
คือยืนยันเลยนะคะว่าเป็นเบลพาซี่จริงไม่ได้มาจกตาหรือมาหลอกลวง
อันนี้ยังต้องไปอยู่ไหมคะพี่นุ่น
ค่ะทำค่ะ
อืมนะคะ
ก็คือทานยาแล้วก็ควบคู่ไปกับกายภาพนะคะ จะเห็นผลเร็วมากเลยค่ะโรคนี้คือดีมากๆเลยค่ะ
ค่ะ เต็มสิบคะแนนพี่นุ่นให้ Balance U Core กี่คะแนนดีคะ
ถ้ามีร้อยคะแนนจะให้ร้อยคะแนนเลยค่ะ
อ๋อน่ารักมากขอบคุณค่ะพี่นุ่นค่ะถามอีกคำถามหนึ่งค่ะว่าราคาแพงไหมคะเมื่อเทียบกับผลลัพธ์ที่เราได้
<laughs> ขอบคุณค่ะ ไม่เลยค่ะ คือสำหรับพี่คิดว่าของแพงก็ดีคุณภาพดีคือเรายอมซื้อค่ะ
ค่ะ อืมนะคะเพื่อดูแลสุขภาพของเรา
ค่ะ ใช่ค่ะ เพื่อสุขภาพของเรา เราจะได้ตื่นมาแล้วแบบมีความสุขใช้ชีวิตได้ปกติเหมือนเดิมอะค่ะ
อืม โอเค
รู้สึกดีมากเลยค่ะ
นะคะก็ขอบคุณพี่นุ่นมากเลยนะคะที่
ค่ะ ขอบคุณยูคอด้วยนะคะ
ค่ะไว้ใจให้ยูคอดูแลสุขภาพวันนี้ชิวก็เลยเอายูคอมาให้พี่นุ่นอีกสามกระปุกเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เพื่อเป็นการดูแลสุขภาพนะคะพี่นุ่นต่อไปอีกนานๆเลยนะคะเพราะว่า
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ
พี่นุ่นดูท่าทางจะชอบ Balance U Core จริงนะคะ
ค่ะ
สำหรับใครนะคะที่มีอาการของโรคเบลพาซี่นะคะอย่างที่ชิวบอกนะสามารถติดต่อได้ที่ตัวแทนทั่วประเทศเลยเพราะว่ายูคอนะคะมีอย.มีฮาลาลที่ถูกต้องแล้วก็มีตัวแทนทั่วประเทศฝากไว้หนึ่งข้อคิดนะคะต้นทุนของการดูแลสุขภาพมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอค่ะอย่าปล่อยให้เป็นหนักๆอย่าปล่อยให้เป็นนานเพราะว่าเมื่อวันนั้นที่มารักษานะคะมันอาจจะสายเกินไปก็ได้นะคะเคสหน้านะคะชิวจะไปที่จังหวัดไหนนะคะจะมีเรื่องราวดีๆของลูกค้าท่านไหนมาแนะนำให้ฟังนะคะก็อย่าลืมติดตามชมได้ที่ Balance Brand นะคะทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะวันนี้นะคะชิวและพี่นุ่นขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นิดนึงนะครับตอนที่ตั้งแต่เป็นจนถึงช่วงรักษากี่เดือนนะเมื่อกี้
เป็นประมาณวันที่ยี่สิบตุลาค่ะเดือนที่แล้วใช่
ยี่สิบกี่ละอ๋อ
อืม
เข้าโรงพยาบาลช่วงนั้นหมอให้นอนประมาณสามวัน ออกจากโรงพยาบาลปุ๊บพี่ก็ search หาเลย
ค่ะ
อ๋อจากที่หมอบอกว่าควรจะเป็นหกควรจะเป็นหกเดือน
คือ ใช่สามเดือนหกเดือนขึ้นไปถึงจะแบบอาการจะดีขึ้น
อืม
อืม
ต้องกายภาพต้องอะไร แต่คือเราทานแล้วแบบเนี่ย
อ๋อ
ทุกวันนี้คือคนมองเรารอบบ้านก็คือเขาคิดว่าเราปกติแล้ว
อ๋อ
แสดงว่าเมื่อก่อนอะตอนที่มันเป็นใหม่ๆเวลาคนเขามองมาที่เราอะพี่นุ่นรู้สึกไง
โอ้โห แบบเฟลมากเลยค่ะ คือไม่เคยเป็นเนาะ
อืม
เรา
อืม
เกิดมาปกติทุกอย่างอะ แล้วเรามาเป็นอย่างเงี้ย
อืม
เรารู้สึกแบบ
ค่ะ
แย่มาก คือเราไม่เคยปก- ผิดปกติอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วมันเป็นโรคที่แบบว่าเขาเกิดส่วนใหญ่คนมีอายุเยอะแล้วอ่ะ
อือฮึ
แสดงว่าอันเนี้ยเพิ่งประมาณเดือนเดียวเอง
ใช่
เออเพิ่งเดือนเดียวแล้วแล้วคุณหมอ
เดือนกว่าๆ
ใช่ไหมครับ
ได้ตก
ค่ะนี่เนี่ยค่ะพี่ยังทานยาไม่หมดเลยอันนี้เรื่องจริงเนาะไม่ได้เอาให้ดูอ่ะ
อ๋อ อันนี้คือกระปุกเดียวเลย
นี่กระปุกเดียวนี่กินเหลือ
ใช่ที่คุณหมอตกใจไงที่ที่ที่
อ๋อ
อืม
เมื่อกี้
คุณหมอตกเออ
ดี
ที่คุณหมอตกใจว่า
คุณหมอก็คือตกใจไปเลยใช่ไหมจากที่เขา
นี่เหลือเก้าเม็ดแล้ว
อืม
อืมก็ทานยี่สิบเอ็ดวันอืม
อ๋อ
ค่ะ
แสดงว่าโรคเนี้ยเป็นเหมือนกันหมดเลยคือคือส่วนใหญ่อะครับอย่างอย่างที่สัมภาษณ์เคสล่าสุดก็คือจะรู้จะรู้ตัวก็คือตอนแปรงฟันเลย
ดีขึ้นเยอะเลย
อืมเออ
ใช่ใช่
เออ
น้ำไหลออกจากปากเหมือนกันเลย
น้ำไหลออกมาแล้วแบบ control ไม่ได้กินน้ำไม่ได้
ค่ะมันโดนตรงนี้ไม่ได้เลยก็คือตาจะกระตุกตลอดปากจะ
ใช่
อืม
กระตุกแล้วก็
อืม
เบี้ยวไปเลยคือเคี้ยวข้าวไม่ได้ทานอะไรไม่ได้
อืม อืม
มันก็ต้องกังวลมากเลยเนาะพี่นุ่นเนาะเพราะว่าเราต้องเลี้ยงลูกอีก
ค่ะแล้วก็ สมองเราก็ตึงหมดเลยนะช่วงนี้คือมันจะปวดหัวอยู่ต
อืม
อืมแต่ว่าอาการตัวอาการของโรคเนี้ยจะเฉพาะใบหน้าอย่างเดียว
ลอดอะ
ไม่เกี่ยวกับแขนขาอะไรทั้งสิ้น
บางบางเคสถ้าหนักก็มีค่ะหมอบอกว่ากล้ามเนื้ออ่อนแรงตอนแรกหมอหมอดูก็คือให้เดินให้ดูเลยอะค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็คือว่าเขาบอกว่าแขนขา
เผื่อเป็นแบบครึ่งซีกอย่างนี้เหรอ
มันจะเป็นซีกนี้เลยถ้าเป็นทั้ง
อืม
ค่ะ
ซีกอะนะ
อ๋อ
จะกล้ามเนื้ออ่อนแรงด้วยถ้าเป็นหนักอะ
ครับ
ค่ะ
คือถ้าไปไม่ทันอะ
ค่ะ
อืม
เห็นหมอบอกเงี้ยนะ
อืมอืม
แต่คือเราอะคือเราเรารู้ตัวปุ๊บเราไปเลย
ใช่ ใช่ดีอันเนี้ยอันเนี้ยคือ
อืม
แล้วพอออกจากโรงพยาบาลปุ๊บพี่ก็เลิกยาหมอแล้วพี่ก็กินนี่อย่าง
ดีมาก
อืม
เดียวเลยนะ
แล้ว
บอก
อืม
แล้วได้กลับไปหาหมอไหมครับหลังจากทานนี้เสร็จ
ตรงๆก็พบหมอค่ะแต่ก็คุยปกติก็บอกเออทานค่ะทาน
ก็ไปพบ <laughs> หมอตกใจไหมหมอตกใจไหม
<laughs> แล้วเราก็ หมอตกใจมากค่ะว่า